บทที่ 588 การเลือกอาวุธศักดิ์สิทธิ์ ริมฝีปากของเสี่ยวซานขยับเล็กน้อยและการส่งสัญญาณเสียงพูด 2-3 คำทำให้แมวใหญ่เข้าใจพยักหน้าด้วยรอยยิ้มและยกนิ้วให้เจ้าแมวตัวโตอารมณ์ดีไม่คิดว่าจะเลือกอาวุธศักดิ์สิทธิ์ได้ ยิ่งไปกว่านั้นเสี่ยวซานและไม่กงจื่อเท่านั้นที่ได้รับเลือกต่อหน้าเขาดังนั้นเขาจึงเชื่ออย่างสมบูรณ์ว่าเมื่อมีอาวุธศักดิ์สิทธิ์ที่เหมาะสมกับเขาเสี่ยวซานและคนอื่นๆจะเก็บไว้ให้เขาอย่างแน่นอนทุกคนเป็นของตัวเอง ถึงเวลาแล้วในขณะนี้จักรพรรดิอสูรจิ้งจอกสวรรค์ผู้ยิ่งใหญ่ประกาศว่าถึงเวลาแล้ว คู่นกกระเรียนและดอกทานตะวันได้ดูจบแล้วโดยพื้นฐานแล้วและพวกเขากลับมาที่เสี่ยวซานและไม่กงจื่อเพื่อรอ จักรพรรดิอสูรจิ้งจอกสวรรค์กล่าวว่า เจ้าได้สังเกตอาวุธศักดิ์สิทธิ์ทั้ง10แล้วมาเริ่มเลือกกันเลยไม่กงจื่อเจ้าควรเลือกอันแรก ไม่กงจือเป็นแชมป์ของการแข่งขันรายบุคคลดังนั้นเธอจึงมีความสำคัญเป็นอันดับแรกการแข่งขันแบบคู่คือการคว้า2ชิ้นหากการแข่งขันรายบุคคลไม่มีลำดับความสำคัญก็มากเกินไปที่จะพูดแน่นอนว่าเธอคือแชมป์ของการแข่งขันแบบคู่ด้วย ไม่กงจือมองไปที่เสี่ยวซานเสี่ยวซานกระซิบอะไรบางอย่างกับเธอไม่กงจือก้าวไปข้างหน้าทันทีมาถึงฝาครอบที่10และพูดกับจักรพรรดิอสูรจิ้งจอกสวรรค์ผู้ยิ่งใหญ่ข้าต้องการสิ่งนี้ดาบที่เหมาะกับข้ามาก เมื่อเห็นสิ่งนี้คู่นกกระเรียนและดอกทานตะวันก็เปลี่ยนไปอย่างมาก จักรพรรดิอสูรจิ้งจอกสวรรค์ก็ตกตะลึงเล็กน้อยและกล่าวอย่างเคร่งขรึมว่าเจ้าได้เลือกแล้วหรือหลังจากที่เจ้าเลือกได้แล้วเจ้าจะเปลี่ยนใจไม่ได้ ตัดสินใจแล้วไม่กงจือไม่เข้าใจว่าทำไมเสี่ยวซานจึงขอให้เธอทำเช่นนี้โดยเลือกอาวุธศักดิ์สิทธิ์ที่ไม่มีประโยชน์อะไรกับพวกเขามากนัก แต่เป็นตัวเลือกที่ดีที่สุดสำหรับคู่นกกระเรียนและดอกทานตะวันการเลือกสิ่งนี้เห็นได้ชัดว่าเป็นการทำลายแนวของอสูรนกกระเรียนมงกุฎแดงที่เป็นของจักรพรรดิอสูรดาบศักดิ์สิทธิ์ผู้ยิ่งใหญ่แต่เธอยังคงเชื่อฟังคำแนะนำของเสี่ยวซานและเลือกอาวุธศักดิ์สิทธิ์นี้ล่วงหน้า อสูรนกกระเรียนมงกุฎแดงอ้าปากและต้องการจะพูดอะไรบางอย่างแต่เขาไม่ได้พูดออกไปเลยนี่คือสิทธิ์ของแชมเปี้ยนที่จะเลือกก่อน ฝาครอบคริสตัลเปิดออกและทันใดนั้นเจตนาของดาบที่น่าตกใจก็พุ่งขึ้นไปบนท้องฟ้าเจตนาของดาบพุ่งขึ้นไปบนท้องฟ้าคมมาก ไม่กงจือรอครู่หนึ่งจนกระทั่งเจตนาของดาบถูกปลดปล่อยจากนั้นเธอก็ใส่ปากยาวสีดำลงในสร้อยข้อมือที่เก็บของเธอ จักรพรรดิอสูรจิ้งจอกสวรรค์ผู้ยิ่งใหญ่กล่าวว่าเจ้าควรเห็นว่าปากที่ยาวนี้มาจากอาวุธของอสูรนกกระเรียนมงกุฎแดงและถูกทิ้งไว้ในราชสำนักโดยจักรพรรดิอสูรแห่งดาบก่อนหน้านี้ ในตอนแรกบรรพบุรุษนั้นแลกเปลี่ยนเพื่อเป็นสมบัติเพื่อให้แน่ใจว่าผู้สืบทอดของเขาสามารถเป็นจักรพรรดิและสัญญาว่ามันจะได้รับการไถ่ถอนด้วยมูลค่า2 เท่ามาจนถึงปัจจุบัน คำพูดของเขานั้นเทียบเท่ากับการบอกว่าเชื้อสายอสูรนกกระเรียนมงกุฎแดงนั้นยากจนมากและหลังจากผ่านไปหลายปีพวกเขาไม่ได้จัดหาทรัพยากรเพียงพอที่จะแลกอาวุธศักดิ์สิทธิ์นี้ คราวนี้ปากที่ยาวนี้ปรากฏอยู่ท่ามกลางอาวุธศักดิ์สิทธิ์สำหรับการเลือกจักรพรรดิอสูรดาบศักดิ์สิทธิ์ต้องทำงานและให้คำมั่นสัญญากับบรรพบุรุษโดยไม่คาดคิดมันถูกเลือกจากเมกงจือ สิ่งนี้แตกต่างในราชสำนักและในมือของผู้อื่น เหตุผลที่ศาลบรรพบุรุษนำมันออกไปก็เพราะจักรพรรดิอสูรดาบศักดิ์สิทธิ์ผู้ยิ่งใหญ่หวังว่าลูกหลานของเขาจะสามารถคว้าแชมป์ได้ โดยให้ความสำคัญกับการเลือกอาวุธศักดิ์สิทธิ์ ยิ่งกว่านั้นปากที่ยาวนี้มีพลังน้อยกว่ามากสำหรับสายพันธุ์อื่นเมื่อเทียบกับที่อยู่ในมือของอสูรนกกระเรียนมงกุฎแดงและการเอามันออกไปเป็นสิ่งที่น่ารังเกียจอย่างแน่นอน แต่เสี่ยวซานทำให้ไม่กงจือเลือกปากที่ยาวโดยไม่ทราบสาเหตุ จากนั้นโปรดเลือกอาวุธศักดิ์สิทธิ์ที่2และ3ด้วยชูร่าไม่ว่าในกรณีใดการเลือกอาวุธศักดิ์สิทธิ์ต้องดำเนินต่อไป เสี่ยวซานมาหาไม่กงจือและเลือกกับเธอเสี่ยวซานส่งสัญญาณให้ไม่กงจือเลือกอาวุธศักดิ์สิทธิ์ในฝาครอบที่5นั่นคือดาบยาวสีแดงที่ดูลวงตาเล็กน้อยจากนั้นตัวเขาเองก็มาถึงฝาครอบที่4และเลือกหนังสือสีทองเข้ม จักรพรรดิอสูรจิ้งจอกสวรรค์รู้สึกประหลาดใจเล็กน้อยและกล่าวว่าข้าไม่ได้คาดหวังให้เจ้าเลือกมากนักดาบเพลิงศักดิ์สิทธิ์เป็นอาวุธศักดิ์สิทธิ์ทางจิตวิญญาณที่หายากมากที่สามารถรวมเข้ากับทะเลแห่งจิตวิญญาณของเราได้ และยังสามารถรวมเข้ากับจิตสำนึกทางจิตวิญญาณภายหลังการกำเนิดของจิตสำนึกทางจิตวิญญาณในอนาคตซึ่งออกแบบมาเพื่อตัดพลังจิตของฝ่ายตรงข้ามแต่พลังงานของมันอยู่ที่ด้านล่างของอาวุธศักดิ์สิทธิ์ทั้ง10นี้ ไม่กงจือมองไปที่เสี่ยวซานด้วยความประหลาดใจแต่เสี่ยวซานยังคงพยักหน้าให้เธอไม่กงจือพยักหน้าต่อจักรพรรดิอสูรจิ้งจอกสวรรค์แสดงว่าเขาต้องการอาวุธศักดิ์สิทธิ์นี้ นี่คือความไว้วางใจสูงสุดของเธอในเสี่ยวซานเนื่องจากเสี่ยวซานขอให้เธอเลือกอาวุธศักดิ์สิทธิ์นี้อาวุธศักดิ์สิทธิ์นี้จึงควรเหมาะสมที่สุดสำหรับเธอ จักรพรรดิอสูรจิ้งจอกสวรรค์ผู้ยิ่งใหญ่มองไปที่เสี่ยวซานและกล่าวอย่างเคร่งขรึมว่าอาวุธศักดิ์สิทธิ์ที่เจ้าเลือกนั้นดีมากข้าคิดว่าเจ้าคงละเลยมัน ในบรรดาอาวุธศักดิ์สิทธิ์ทั้ง10ชิ้นถ้าข้าเลือกข้าก็คงจะเลือกมันเช่นกัน ชิ้นนี้นี่คือหนังสือพยากรณ์มีความสามารถในการทำนายอนาคตแต่น่าเสียดายที่ไม่สมบูรณ์ ดังนั้นคำทำนายจะคลุมเครือเล็กน้อยไม่แม่นยำเท่าคำทำนายของขนนกสวรรค์เมื่อเทียบกับเผ่าอสูรนกยูงบทบาทค่อนข้างซ้ำซากแต่การใช้มันเพื่อทำนายอนาคตต้องใช้ราคาเล็กน้อยนี่เป็นอาวุธศักดิ์สิทธิ์ที่ดีมาก หลังจากฟังคำอธิบายของจักรพรรดิอสูรจิ้งจอกสวรรค์ผู้ยิ่งใหญ่แม้แต่แมวใหญ่ที่รออยู่ก็ขมวดคิ้วดูเหมือนว่าอาวุธศักดิ์สิทธิ์3ชิ้นที่เสี่ยวซานและไม่กงจือเลือกนั้นดูเหมือนจะไม่มีผลมากนัก พวกมันไม่เหมาะกับพวกเขาเป็นไปได้ไหมที่เสี่ยวซานยังทำผิดพลาดและเลือกสิ่งผิด เสี่ยวซานไม่ได้เปลี่ยนอารมณ์เขาเพียงหยิบหนังสือพยากรณ์มาไว้ในมือของเขาหนังสือสีทองเข้มเปล่งแสงอ่อนๆไม่แรงแต่มีความรู้สึกแปลกๆเมื่อถือหนังสือพยากรณ์อารมณ์ของเสี่ยวซานดูเหมือนจะเปลี่ยนไปเล็กน้อย ขั้นตอนต่อไปคือการเลือกอาวุธศักดิ์สิทธิ์ที่4อาวุธศักดิ์สิทธิ์ชิ้นที่4เป็นรางวัลพิเศษสำหรับเสี่ยวซานและไม่กงจือเสี่ยวซานไม่ลังเลและเลือกอาวุธศักดิ์สิทธิ์ที่6หอกสีม่วงขนาดใหญ่ที่หาที่เปรียบมิได้ จักรพรรดิอสูรจิ้งจอกสวรรค์ดูประหลาดใจและกล่าวว่าเมื่อเทียบกับตัวเลือกอื่นตัวเลือกนี้ไม่ฉลาดนักแน่นอนว่านี่เป็นวัตถุดิบของเหรียญอเมทิสแต่เหรียญอเมทิสมีผลมากที่สุดต่อขุมกำลังที่อยู่เหนือระดับพระเจ้าเอาละมันไม่ค่อยมีประโยชน์สำหรับเจ้าในตอนนี้เจ้าช่วยบอกข้าหน่อยได้ไหมว่าทำไมเจ้าถึงเลือกสิ่งนี้ เสี่ยวซานกล่าวว่าเพราะข้าไม่รู้ว่าอาวุธศักดิ์สิทธิ์ทั้ง10มีหน้าที่อะไรมีเพียงสถานการณ์ของสิ่งนี้เท่านั้นที่แน่ใจแทนที่จะเลือกอาวุธศักดิ์สิทธิ์เหล่านั้นที่มีคุณลักษณะที่ไม่แน่นอนจะดีกว่าที่จะเลือกบางอย่างและข้ารู้สิ่งนี้คือสิ่งที่ข้าต้องการ จักรพรรดิอสูรจิ้งจอกสวรรค์ดูผิดหวังเขาพยักหน้าชี้ไปที่แมวใหญ่และพูดว่าเจ้าเลือกได้ แมวใหญ่ก้าวไปข้างหน้าเหลือบมองเสี่ยวซานและลังเลเล็กน้อย เขาไม่รู้ว่าเขาจะเลือกอย่างไรแต่เสี่ยวซานได้บอกเขาแล้วว่าอาวุธศักดิ์สิทธิ์ใดที่เขาควรเลือกแต่อาวุธศักดิ์สิทธิ์4ชิ้นที่เสี่ยวซานและไม่กงจือเลือกดูเหมือนจะไม่ค่อยดีนัก นอกจากหนังสือคำทำนายที่ดูเหมือนจะไม่มีประโยชน์และได้รับการยกย่องจากจักรพรรดิอสูรจิ้งจอกสวรรค์ผู้ยิ่งใหญ่แล้วเสี่ยวซานและไม่กงจือยังเลือกดาบยาวดาบเพลิงศักดิ์สิทธิ์และหินอเมทิส3อันหลังนี้ดูธรรมดามากเขาไม่ลังเลนานเกินไปเหลือบมองเสี่ยวซานด้วยใบหน้าที่สงบเขายังคงกัดฟันเดินไปที่อาวุธศักดิ์สิทธิ์ที่เหมือนกระจกเปิดฝาครอบและเลือก เมื่อออกจากฝาครอบก็ดูเหมือนจะไม่เปลี่ยนแปลงโดยมีรัศมีจางๆฉายบนกระจกและให้ความรู้สึกอบอุ่นเมื่อจ้องมอง จักรพรรดิอสูรจิ้งจอกสวรรค์กล่าวว่าอาวุธศักดิ์สิทธิ์นี้เป็นทางเลือกที่ดีและเหมาะสำหรับเจ้านี่คือกระจกของหัวใจซึ่งเหมาะสำหรับการฝังบนชุดเกราะใดๆและสามารถสร้างการป้องกันที่แข็งแกร่งโดยเฉพาะอย่างยิ่งเพื่อปกป้องหัวใจ นอกจากการป้องกันทางกายภาพแล้วยังป้องกันจิตใจจากการถูกพลังภายนอกและภายในมารุกรานได้อีกด้วย เมื่อได้ยินคำชมของจักรพรรดิอสูรจิ้งจอกสวรรค์แมวใหญ่ก็เก็บกระจกป้องกันไว้ บทที่589อย่าเปลี่ยนแค่ให้ไป จากนั้นถึงคราวของคู่นกกระเรียนและดอกทานตะวันที่มืดมนที่จะเลือกทำให้ทุกคนประหลาดใจผู้เล่นอสูรนกกระเรียนมงกุฎแดงเดินขึ้นไปหาไม่กงจื่อและพูดอย่างเคร่งขรึมว่า เรามีสองทางเลือกถ้าเจ้ามีอะไรที่เจ้าต้องการในการเลือกอาวุธศักดิ์สิทธิ์เจ้าสามารถบอกข้าและข้าสามารถแลกเปลี่ยนอาวุธศักดิ์สิทธิ์2ชิ้นสำหรับดาบนกกระเรียนในมือของเจ้า เห็นได้ชัดว่าเป็นดาบนกกระเรียนศักดิ์สิทธิ์จากปากที่ยาวนั้น ไม่กงจือตกตะลึงครู่หนึ่งแสดงให้เห็นความหมายอย่างกระทันหันหันไปมองเสี่ยวซาน1สำหรับ2 4อาวุธศักดิ์สิทธิ์จะกลายเป็น5อาวุธศักดิ์สิทธิ์เห็นได้ชัดว่านี่เป็นทางเลือกที่ฉลาดที่สุดไม่น่าแปลกใจที่เสี่ยวซานปล่อยให้เธอเลือกแบบนั้น อย่างไรก็ตามไม่กงจือรู้สึกประหลาดใจที่เมื่อเธอมองไปที่เสี่ยวซานเสี่ยวซานก็ส่ายหัวให้เธอ ไม่เห็นด้วยที่จะเปลี่ยนเป็น2อันหรือดาบนกกระเรียนมงกุฎแดงไร้ประโยชน์สำหรับพวกเขาจริงๆมันมีประสิทธิภาพน้อยกว่าอสูรนกกระเรียนมงกุฎแดงมาก ใบหน้าของผู้เล่นอสูรนกกระเรียนมงกุฎแดงกลายเป็นความมืดมนในทันที เลือกเลยเสียงของจักรพรรดิอสูรจิ้งจอกสวรรค์ดังขึ้น ต่อหน้าผู้ปกครองศาลบรรพบุรุษไม่ว่าผู้เข้าแข่งขันอสูรนกกระเรียนมงกุฎแดงจะมีความขุ่นเคืองเพียงใดเขาก็ไม่สามารถแยกออกได้ในเวลานี้ เขาทำได้เพียงก้าวไปข้างหน้ากับผู้เข้าแข่งขันแก่นแท้ดอกทานตะวันแล้วเลือกดาบที่แพรวๆและกรวยเล็กตามลำดับ ดาบแสงศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่ห่างไกลเป็นอาวุธศักดิ์สิทธิ์ที่สืบทอดมาจากเผ่าแสงศักดิ์สิทธิ์มีคุณสมบัติแสงที่แข็งแกร่งมากเหมาะสำหรับใช้โดยขุมกำลังที่มีคุณสมบัติแสงและเข้ากันได้กับดอกทานตะวันมากเผ่าภูตดอกทานตะวันเพิ่มแสงศักดิ์สิทธิ์ตัวเลือกของเจ้าดีทั้งหมด หุ่นหยวนโตคือการดำรงอยู่ที่มีพื้นที่จัดเก็บที่ใหญ่ที่สุดในบรรดาการจัดเก็บที่รู้จักทั้งหมดในแง่ของมูลค่าที่แท้จริงมันเป็นอาวุธศักดิ์สิทธิ์แรกใน10ชิ้นไม่เพียงมีความจุมหาศาลแต่ยังมีพลังดูดระหว่างการต่อสู้ด้วยความสามารถในการจับพลังจิตและจิตสำนึกของคู่ต่อสู้ส่งผลอย่างมากต่อประสิทธิภาพของคู่ต่อสู้ นอกจากนี้ยังถือเป็นสมบัติล้ำค่าในราชสำนักและเป็นรางวัลที่สำคัญที่สุดในการแข่งขันครั้งนี้ เอาละในเมื่อเจ้าได้เลือกทั้งหมดแล้วพิธีมอบรางวัลของวันนี้ก็จบลงแล้วการประลองยอดฝีมือของศาลบรรพบุรุษจบลงแล้ว ด้วยเสียงของจักรพรรดิอสูรจิ้งจอกสวรรค์การแข่งขันครั้งนี้จบลงด้วยความสำเร็จ อาวุธศักดิ์สิทธิ์ที่เหลืออีก4ใน10ชิ้นหายไประหว่างคลื่นของจักรพรรดิอสูรจิ้งจอกสวรรค์และจักรพรรดิอสูรผู้ยิ่งใหญ่ก็หายไปเช่นกัน ไม่กงจือมองไปที่เสี่ยวซานแต่เสี่ยวซานลากเธอไปทางผู้เล่นสองคนของคู่นกกระเรียนและดอกทานตะวัน พวกเจ้าจงใจผู้เข้าแข่งขันอสูรนกกระเรียนมงกุฎแดงมองไปยังเสี่ยวซานและไม่กงจืออย่างเย็นชา ถ้าเจ้ายินดีตอนนี้ข้ายังสามารถใช้อาวุธศักดิ์สิทธิ์ทั้งสองในมือของข้าเพื่อแลกกับดาบศักดิ์สิทธิ์เจ้าน่าจะเคยได้ยินคำอธิบายจากจักรพรรดิอสูรจิ้งจอกสวรรค์ด้วยเช่นกัน อาวุธศักดิ์สิทธิ์ทั้งสองที่เราเลือกนั้นทรงพลังมากสิ่งมีชีวิตโดยเฉพาะหุ่นหยวนโต เสี่ยวซานส่ายหัวและพูดว่าก่อนที่ข้าจะเข้าร่วมการแข่งขันข้าปีนภูเขาดาบศักดิ์สิทธิ์และได้รับคำแนะนำจากอสูรดาบศักดิ์สิทธิ์ข้ารู้สึกขอบคุณมากและจักรพรรดิอสูรดาบศักดิ์สิทธิ์ได้ให้เครื่องหมายแห่งดาบให้เราอีกครั้ง เหตุผลที่ข้าเลือกดาบศักดิ์สิทธิ์อันนี้ไม่ใช่เพื่อแลกผลประโยชน์แต่เพื่อตอบแทนวังเซียนดาบ พูดจบก็หยิบดาบมงกุฎแดงจากเมฆกงจือแล้วยื่นให้ผู้เข้าแข่งขันอสูรนกกระเรียนมงกุฎแดงและกล่าวว่าโปรดมอบอาวุธอันศักดิ์สิทธิ์นี้แด่จักรพรรดิอสูรดาบศักดิ์สิทธิ์ด้วยความเคารพนับถือของเผ่าอสูรนกยูง ผู้เข้าแข่งขันอสูรนกกระเรียนมงกุฎแดงตะลึงงันไม่รู้ว่ากำลังเกิดอะไรขึ้นแลกเปลี่ยนกับอาวุธศักดิ์สิทธิ์ที่ยอดเยี่ยมอีกฝ่ายไม่เต็มใจและตอนนี้อีกฝ่ายต้องการมอบมันให้กับเขาฟรีเกิดอะไรขึ้นที่นี่ เจ้าต้องการอะไรอสูรนกกระเรียนมงกุฎแดงถามอย่างลังเล เสี่ยวซานส่ายหัวและพูดว่าข้าไม่ต้องการอะไรโปรดบอกกับจักรพรรดิด้วยถ้อยคำดั้งเดิมของข้า ผู้เข้าแข่งขันอสูรนกกระเรียนมงกุฎแดงมองไปที่เสี่ยวซานจากนั้นมองไปที่ดาบมงกุฎแดงและในที่สุดก็คว้าดาบนั้นไปดาบศักดิ์สิทธิ์นี้มีความสำคัญเกินไปสำหรับเขา ดาบศักดิ์สิทธิ์นี้เป็นกุญแจสำคัญในการสัมผัสระดับของจักรพรรดิอสูรผู้ยิ่งใหญ่ในอนาคตซึ่งเป็นเหตุผลว่าทำไมเขาจึงสามารถแลกเปลี่ยนอาวุธศักดิ์สิทธิ์อันทรงพลัง2ชิ้นและนำกลับมาได้โดยไม่คาดคิดเสี่ยวซานและไม่กงจือไม่ได้ขออะไรและมอบให้เขาโดยตรงนี้มันจริงๆความขุ่นเคืองหายไปเกือบจะในทันทีและอสูรนกกระเรียนมงกุฎแดงลังเลแล้วเราจะให้อาวุธศักดิ์สิทธิ์แก่เจ้าได้อย่างไร เสี่ยวซานกล่าวด้วยรอยยิ้มไม่จำเป็นต้องพูดนี่คือสิ่งที่เผ่าอสูรนกยูงของเรามอบให้กับพระราชวังดาบศักดิ์สิทธิ์ทุกคนเป็นเผ่าอสูรอย่าสุภาพเราต้องจากไปโดยเร็วไปกันเถอะ หลังจากพูดจบเขาก็โบกมือให้แมวใหญ่มาหาเขาและไม่กงจือและหลังจากพยักหน้าให้ผู้เข้าแข่งขันอสูรนกกระเรียนมงกุฎแดงและผู้เข้าแข่งขันแก่นแท้ของดอกทานตะวันไม่กงจือก็ทำการเคลื่อนย้ายซึ่งกลายเป็นแสงสีเงินและหายไป เมื่อมองไปที่ดาบมงกุฎแดงในมืออสูรนกกระเรียนมงกุฎแดงก็อดไม่ได้มีคนดีๆอย่างนี้หรืออาวุธศักดิ์สิทธิ์ที่สำคัญเช่นนี้ให้ไปเถอะ ดาบมงกุฎแดงอาจไม่มีความสำคัญสำหรับสายพันธุ์อื่นแต่สำหรับสายเลือดอสูรนกกระเรียนมงกุฎแดงมันคืออาวุธศักดิ์สิทธิ์ของเมืองควบคู่ไปกับอาวุธศักดิ์สิทธิ์อีก2ชิ้นข้ารู้สึกว่าพวกเขาได้รับผลตอบแทนสูงสุดในการแข่งขันครั้งนี้ อย่าคิดมากกลับไปปล่อยให้จักรพรรดิตัดสินใจผู้เล่นแก่นแท้ดอกทานตะวันกล่าวอย่างอ่อนโยน ความรู้สึกผสมข้าไม่ได้แลกเปลี่ยนชื่อกับพวกเขาจริงๆแล้วผู้เข้าแข่งขันอสูรนกกระเรียนมงกุฎแดงกระทืบเท้าของเขา ในแสงสีเงินวาบเสี่ยวซานและคนอื่นๆก็มาถึงด้านนอกของจัตุรัสศาลบรรพบุรุษ เจ้าแมวใหญ่อดไม่ได้ที่จะถามว่าทำไมเจ้าไม่ต้องการอาวุธศักดิ์สิทธิ์ทั้งสองจากพวกเขาล่ะ เสี่ยวซานกล่าวว่าเพื่อที่จะอยู่รอดได้ดีขึ้นเมื่อเทียบกับอาวุธศักดิ์สิทธิ์มิตรภาพระหว่างจักรพรรดิอสูรดาบศักดิ์สิทธิ์มีความสำคัญมากกว่าแมวใหญ่มาเป็นส่วนหนึ่งที่นี่และตั้งตารอความก้าวหน้าของเจ้าโดยเร็วที่สุด แมวใหญ่จะไม่ออกจากราชสำนักในขณะนี้และเขาจะก้าวไปสู่ระดับพระเจ้าด้วยความช่วยเหลือจากราชาสิงโตทองคำแต่ตอนนี้เขามีอาวุธศักดิ์สิทธิ์ที่ยอดเยี่ยมอยู่2ชิ้นควบคู่ไปกับการสนับสนุนของเผ่าพันธุ์อสูรสิงโตอย่างเต็มกำลัง การทะลวงสู่ระดับเทพนั้นอยู่ใกล้แค่เอื้อมและด้วยสายเลือดปัจจุบันของเขาเมื่อเขาทะลวงสู่ระดับเทพแล้วจะไม่เป็นระดับเทพธรรมดา แมวใหญ่พยักหน้าให้เขาและพูดว่าติดต่อกันได้ทุกเมื่อตราบใดที่ข้าฝ่าฟันฝ่าด่านไปได้ข้าจะไปหาเจ้าที่เมืองเคอหลี ต่อหน้าไม่กงจื่อเขาไม่ได้เอ่ยชื่อหุบเขาทองคำหลังจากบอกลาเสี่ยวซานและไม่กงจื่อเขาก็หายตัวไปทันที พี่ชายเราต้องออกจากราชสำนักโดยเร็วที่สุดฟังความหมายของจักรพรรดิอสูรจิ้งจอกสวรรค์ผู้ยิ่งใหญ่ศาลบรรพบุรุษอาจจะเอาเปรียบพวกเราได้นับตั้งแต่เธอได้รับรางวัลไม่กงจื่อก็มักจะมีความรู้สึกของวิกฤต ถ้ามีคนบอกว่ามีวิกฤตแบบนี้เธอคงหัวเราะเยาะแน่ในฐานะทายาทของขนนกสวรรค์เธอมีความสามารถในการทำนายความลับสวรรค์หากมีอันตรายเธอจะค่อนข้างอ่อนไหวแต่คนที่พูดเรื่องนี้คือจักรพรรดิอสูรจิ้งจอกสวรรค์ซึ่งควบคุมชะตากรรมและพวกเขาก็อดไม่ได้ที่จะไม่เชื่อคำพูดของเขา เสี่ยวซานพูดอย่างใจเย็นไม่ต้องตกใจก่อนเราจะไปแน่นอนแต่เนื่องจากมันเป็นภัยพิบัติข้าเกรงว่าจะไม่มีทางหลีกเลี่ยงได้อย่างสมบูรณ์กลับไปที่โรงแรมก่อนแล้วเราจะใช้อาวุธศักดิ์สิทธิ์ที่เราได้รับก่อนออกเดินทาง ขณะที่พวกเขากำลังคุยกันแสงสีเงินก็วุบวาบและราชาอสูรนกยูงก็ปรากฏตัวขึ้นข้างๆพวกเขา ราชาอสูรนกยูงผู้ยิ่งใหญ่กล่าวอย่างเคร่งขรึมตามข้ามาเดี๋ยวนี้เกมจบลงแล้วและเราต้องป้องกันไม่ให้ฟีนิกซ์คริสตัลดำเนินการใดๆเราต้องออกไปโดยเร็วที่สุด เสี่ยวซานกล่าวว่าท่านเจ้าเมืองพวกเรารีบไปตอนนี้ไม่ได้แล้วไม่ว่าใครจะต้องการทำร้ายเราเขาต้องเดาว่าเราจะจากไปในครั้งแรกยิ่งเป็นเช่นนี้เราก็ยิ่งทำได้เร็วเข้า แม้ว่าพลังระดับจักรพรรดิอสูรผู้ยิ่งใหญ่ต้องการจะเคลื่อนไหวเขาต้องคิดให้รอบคอบและจะไม่ลงมือโดยตรงอาวุธศักดิ์สิทธิ์ที่เราเพิ่งได้รับมาถ้าถูกใช้ไปในตอนนี้มันจะเป็นประโยชน์อย่างมากต่อเราต่อไป ราชาอสูรนกยูงผู้ยิ่งใหญ่มองเสี่ยวซานด้วยความประหลาดใจเสี่ยวซานพยักหน้าให้เขาและกล่าวว่าได้โปรดเชื่อข้าข้าจะไม่ล้อเล่นกับชีวิตของข้าและชีวิตของเสี่ยวเม่ย